สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mew No Himitsu Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดซองอ่า Sun and Moon นะครับ ชุดศึกตำนาน โอเคครับ การ์ดที่เราต้องการจะเปิดได้นะครับ ก็มีนี่นะครับ สามเทพ เอ ดี พี นะครับ มาดูกันว่ารอบนี้นะครับ เราจะได้หรือไม่นะครับ ครั้งก่อนเนี่ยเราเปิดมา หนึ่งบล็อกเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ไม่ได้ เอ ดี พี นะครับ ดูว่ารอบนี้จะได้ไหม แม็ก โอ้ ไรชู แล้วโอ้ แท็กคอ แท็กคอ ก็เอาไว้เรียก อ่า โปเกมอน tag team นะครับ ก็มีประโยชน์ครับ ใช้ได้หลาย deck อยู่ ที่ที่มี tag team โดยเฉพาะ deck Mew and Mewtwo จี เอ็กซ์ นะครับ โอ้ ฟอสซิลลึกลับ โอ้ deck นี้ วีบาว่ากับอีกร่างหนึ่งนะครับ โอ้ ยูกิคาโมเมะ เป็น deck anti meta แต่ว่าก็มันฮิตฮิตเอ่อมันฮิตอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็ แล้วก็ไม่มีคนเล่นต่อ มันก็เลยหายไป โอ้ ที่นี่ ตัวนี้ โอเค ก็คือนำพลังงานพื้นฐานฝ่ายเราสามประเภทสองใบ แล้วก็เอามาติดนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ สามารถเอามาใช้กับการ์ด Amazing Rare ได้ เพราะว่า Amazing Rare เนี่ยมันใช้พลังงานต่างสีกันนะครับ สองถึงสามลูกเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีนี้นะครับ ในการเอาพลังงานมาแปะได้จากกล่อง ลูกาลูกันโอ้นี้มัน โอเค ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิด ไม่ได้เจออะไรที่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับ ริมกัน ยาเลยูตัน โอ้ การเตรียมใจของเอ็น การเตรียมใจของเอ็น ก็เอาไว้ใช้กับ อ่า ลาชิรอม อ่า ลาชิแรมแอนไซโคนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้พลังงานเยอะ กามารุ เนโอแลน โยบาชิ เทราคิออน เราเปิดมันจะหนึ่งในสี่แล้วครับ <laughs> ยังไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลย จะได้สามเทพไหม โกรันด้า ทันเดอร์ อู้ โทคอยส์ โทคอยส์ โอเค แล้วก็ลาพลาส ได้ character rare มาหนึ่งใบ ทำมาไว้ฝั่งนี้ ชิชิโกะพลังงานอโดรอนแซนโคจามะ อาบาโกรา อา มันก็เป็น จี เอ็กซ์ นะครับ แต่ว่า เป็น จี เอ็กซ์ ที่ ที่แบบว่าไม่มีใครใช้เลยนะครับ คือพอที่มันออกมาครั้งแรกๆเนี่ย ที่มันจะเป็น จี เอ็กซ์ อ่า ร่างสองร่างหนึ่งเนี่ยนะครับ มันต้อง อ่า มัน มันเสียเวลาในการเปลี่ยนร่าง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็เลยไม่ใช้ แล้วก็พอมี อ่า Mew and Mewtwo มาเนี่ย ซึ่งมัน copy ท่าพวกนี้ได้เนี่ย นะครับ แล้ว Mew and Mewtwo เนี่ยมันเป็น basic มันก็เลย อ่า คือเหมือนกับว่าเอามา เอา เอามาทิ้งการ์ดเฉยๆอะ เพื่อให้ Mewtwo and Mew ก๊อป แต่ว่าตัวนี้ ถ้าพลังมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ เขาก็เลยไม่ได้เอามาใช้กัน พิคาชู ฟิจิโอ เอนเต้ สวอนนา นะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาก็ประกาศแล้วใช่ไหมว่าจะทำรีเมคภาค Diamond and Pearl นะครับ ก็เข้าใจว่าจะมาช่วง พฤษภา เอ้ย พฤศจิกา นะครับ พฤศจิกาปีนี้ นะครับ ผมก็แน่นอนครับ แน่ๆ โอ้ย ช่างเชื่อมมาแล้วครับ ช่างเชื่อมการ์ด อ่า สำคัญของ deck ไฟครับ เป็น ถ้าเล่น deck ไฟเนี่ยก็ต้องเล่นช่างเชื่อมครับ ก็คือติดพลังงานแล้วก็ได้จั่วการ์ดด้วย คุ้มค่ามาก ลีล่าพลังงาน มินิริว ยูคาบุโร ออมสตาร์ แล้วก็ โอ้ ชิโรนาแคทเธอรีน ก็โอเคครับ ชิโรนาแคทเธอรีน ก็เอาไว้ใช้กับ deck เทแท็กทีม เอาไว้จั่วการ์ด ซอนสึ พลังงาน จาโอบลู ชิซุคุโมะ กราเชีย กราเชียสวยมาก แล้วก็เอเลซาร์ จริงๆ กราเชียเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดละในร่างพัฒนาการของอีวี นะครับ เป็นธาตุน้ำแข็ง ออนอฟ พลังงาน แกลลอบ อุ๊ ตัวอะไรเอ่ย ไคริว เฮอริเคนชาร์จ แล้วก็โอนิก เฮอริเคนชาร์จ จริงๆ deck นี้มัน ไอ้ใบนี้มันมากับ อ่า เขาเรียกว่า theme deck แต่ว่าของไทยเนี่ย เขาไม่ผลิต theme deck มันก็เลยต้องมาใน ในการเปิดซอง นะครับ โอ้ พิกาจู พิกาจูมาแล้วนะครับ พิกาจูมาแล้ว แล้วก็ออโรรันแซนแพน นะครับ ปิกาจูพร้อมกับ เจ้าของเทรนเนอร์เรดครับ โอเคครับ เราจะหมดครึ่งกล่องแล้ว ซึ่งกองแรกจะมี จี เอ็กซ์ โอ้ เมกามินิลอบแอนด์พูดิน นะครับ คือถ้า Jumping Balloon ใช้พลังงาน สาม แล้วก็ตีเท่ากับจำนวนโปเกมอน จี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ ฝ่ายตรงข้ามคูณ หกสิบ นะครับ ก็คือว่าถ้าเขามีโปเกมอน สาม ตัว หรือว่า จี เอ็กซ์ สาม ตัว หรือว่า อี เอ็กซ์ สาม ตัวเนี่ย เราก็จะ ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ก็ ก็เป็นหนึ่งในแคนดิเดตนะครับของ deck Mew and Mewtwo นะครับ คือถ้าไม่มีตัวไหนที่ ที่ใช้ สาม Energy แล้วตี หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยนะครับ ใบนี้ก็เป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งในทางเลือก โอเคโอไทสึ พลังงานไฟ อีวาร์ค บูสเตอร์ อมไนท์ แล้วก็คาปูโคเกโค โอเคครับ เราจะได้ ตัวนี้ Secret Rare ยังไม่ออกใช่ไหมครับ Secret Rare ยังไม่ออก เพราะฉะนั้น ก็ยังมีลุ้นครับ Secret Rare ยังไม่ออก แต่ขออย่างเดียวครับ อย่าให้ Secret Rare มาเป็นเทรนเนอร์ครับ <laughs> เพราะเทรนเนอร์เราไม่ต้องการแล้ว เราต้องการแค่สามเทพ เพรคอย แล้วก็คาบูท็อป เพรคอยเนี่ย ก็เป็นเทคที่สามารถเอาไปใช้กับ deck ที่ต้องการ supporter สำคัญสำคัญนะครับ คือยอมเสียหนึ่ง prize เพื่อเอา supporter ขึ้นมือสามใบ ก็ ถือว่า คุ้มค่าอยู่ โคซึคุโมะ โทโคทอยโอนิซึคุโมะ นะครับ Secret Rare ยังไม่ออกครับ เรายังมีลุ้นอยู่ สามเทพครับ ยังไม่ออก สามเทพออกเถอะ <laughs> เราต้องการสามเทพ ซีซีบิล โอ้ ก็ฮาปู ฮาปูเนี่ยเอาไว้ใช้กับ deck Mad Party นะครับ คือมันต้องการทิ้งการ์ด ที่มีที่มีท่าโจมตี Mad Party เยอะๆนะครับ ซึ่งฮาปูก็จะเป็นเหมือนกับว่าทั้ง draw แล้วก็ทิ้งการ์ดไปในตัว นะครับ เหมาะกับ deck Mad Party มากๆ ฟอสซิลลึกลับ ออมสตาร์ แล้วก็คุชิ โอเค ดูกันต่อครับ โอโคทามุ เปิดอีวาร์ค ไทโน กราวดอน แล้วก็ บาคูด้า รอบนี้ จี เอ็กซ์ ออกออกไปแล้วกี่ใบเนี่ยสองใบนะครับเราต้องการ จี เอ็กซ์ อีก ขอมาอีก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 สักใบได้ไหม เอามาเป็นสามเทพก็ได้โรลเลอร์สเกต ปูพูดินอ่าชิบิรูดอนโอ้พลังงานรีไซเคิลพลังงานรีไซเคิลส่วนมากจะใช้ใน deck ที่เป็น deck control นะครับก็คือ deck ที่ไม่ต้องการใช้พลังงานมากนะครับเอามาแค่ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยเล่นการ์ดไม่ได้นะครับอันนี้คือ control deck จาเขาโกโดเซดุกะโอเคครับ เหมือนกล่องนี้จะไม่ค่อยไม่ค่อยมีการน่าตื่นเต้นเลย เราจะจบกันแบบนี้จริงๆหรือ ออกมาหน่อยครับสามเทพครับเราต้องการเจอเทพครับวันนี้ยูยโจวัสึจิเตนอาสามเทพยังไม่มาใกล้จะหมดใกล้จะหมดกองแล้วครับ <laughs> รอบนี้พอไม่มีการ์ดน่าตื่นเต้นเนี่ยนะครับ หมดเร็วมาก พลังงานซึเกตยาคาโคมะฮากาเนลอาฮากาเนล character rare แล้วก็ยาคอนอ่าอ่าฮากาเนลเหมือนจะได้ครบทีมแล้วครับสี่ใบ แต่ว่า จี เอ็กซ์ ขออีกขออีกสักอีกสักใบสองใบได้ไหมฮะ จี เอ็กซ์ แต่ว่า Secret Rare ยังไม่ออก Secret Rare จะเป็นอะไร Secret Rare จะเป็นอะไรยาดงโคดักโอ้โหไม่ใช่ใบที่เราต้องการครับแต่ว่าเป็นหนึ่งใน deck น้ำที่ที่น่าสนใจครับ ใช้ร่วมกับลาพลาสแล้วก็คาซึมิจะหมดแล้วครับเหลืออีกสามซองสี่ซองเรายังไม่ยัง Secret Rare ไม่ออกใช่ไหมฮะ Secret Rare ยังไม่ออกเราต้องการ Secret Rare ครับ Secret Rare Secret Rare สัญลักษณ์ตะเวนเกาะลิงกุมะ Secret Rare ครับ Secret Rare ออกมาเถอะครับ Secret Rare อย่าบอกนะว่าบล็อกนี้ไม่มี Secret Rare จะร้องไห้มาก <laughs> ถ้าบล็อกนี้ไม่มี Secret Rare โอ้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 ใครดู จี เอ็กซ์ Secret Rare เออถามสามพลังงานร้อยสามสิบห้าพลังงานสองร้อยเจ็ดสิบแต่ว่าทิ้งพลังงานสามใบอ้าอ้าคือการ์ดที่เท่ครับการ์ดไคยูเนี่ยเท่มากแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ามันยังไม่ใช่ใบที่เราต้องการครับ แต่ว่าก็ก็หมายถึงว่าเอาเอามาใส่เป็นหนึ่งใน ตัวเลือกของ deck มิว เอ็น มิว ทู ได้ โอเคฮะสองสองสุดท้ายครับ มันจะมี จี เอ็กซ์ มาอีกสักใบไหม จี เอ็กซ์ มาอีกสักใบไหม มาเถอะครับ จี เอ็กซ์ มินิริว คาราโมเกะ เอ็น โอ บู ซองสุดท้ายนะครับ ซองสุดท้ายแล้ว โพโตก้า พลังงาน พลังจิต ยันซัม โยรุเนซึคุ โปเกเกีย สามจุดศูนย์ เฮเทรา โอ้โห สรุปว่า deck นี้ เหมือนจะได้น้อยมากเลยนะ คือ จี เอ็กซ์ เนี่ย มีอยู่ สี่ ใบใช่ไหม จี เอ็กซ์ มีอยู่ สี่ ใบ แล้วก็ Character Rare อีก สาม ใบ นะครับ แล้วก็ Secret Rare เป็นไคริว ซึ่งการ์ดแต่ละใบเนี่ย ก็ ก็ไม่ค่อยเป็นการ์ด meta เท่าไหร่ นะครับ ส่วนนี้ก็ได้ ได้โปเกเกียมาก็โอเคอยู่ นะครับ อันอื่นก็ แล้วก็ช่างเชื่อมนะครับ คือสองใบเนี้ย คุ้มอยู่ แต่ว่าใบอื่นเนี่ย เฉยๆมาก นะครับ โอเคครับ ก็มาเจอกันบล็อกต่อไปครับ สวัสดีครับ